เอาเลยบีบเลยบีบเลย
บีบเลยชน
ดี
ถอนถอน
ดี
โอ๊ย
นะโมนะโม
ทุกคนออกนอกดิ
ใจเย็นใจเย็นนะ
วัด
ถอนถอน
ดีดีสี่นะดี
ถอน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 
พี่ดอน พี่ดอน
ตัดดาตัดดาวิ่งตัด
เร็วเร็ว
ดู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 
เยี่ยม
ไปดาวบอล ไปดาวบอล พี่บอลทะแยงลายนอกดิเข้าไปทำไมเบิ้ลข้างในเรา ก็บอกแล้วไม่ให้ทะลุกลางลายในพร้อมดิพร้อมดิ
ดูตัวดูตัว
เก็บได้ก่อนเก็บอยู่ก่อนให้อยู่ก่อนให้ จบ
เยี่ยม
เจ๊ขอบอลด้วย
ดีดีดีต่อลูกรู้ตำแหน่งหาบอล
อย่ายืนเงียบอย่ายืนเงียบ
วิ่งแทนพอสหนึ่ง
เอาใจเย็นใจเย็น
ไป
เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่
สวย รุ่มรุ่มรุ่ม พี่ดอนพี่ดอน ด้านหน่อย
ขอเรียกบอลด้วยลูก
บอลยิง ยิง
เฮีย เอาพี่เอาบอลลงพี่เร็วกว่าพี่เร็วกว่าพี่เร็วกว่า
ลงยิงตักออก
มาพอสมาพอส เร็วเด้วิ่งเด้วิ่งเด้ผมก็ให้คุณออกมา
เข้าก่อนไปอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
มันรับอยู่ ไหนเดิน ให้ก่อน
อย่าแย่งกันไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตัวใกล้ตัวไกลเลยลูก
เกียร์ไว้พี่ดอน พี่ดอน เขี่ยไปเลยเขี่ยบอลไปเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ทุ่มทุ่ม
ได้ลูกได้ลูก
ร้อนไงก็ร้อนไงไม่วิ่งก็ไม่เป็นไรไงคุณก็ว่าร้อนไง
ลูกเอทุ่มทุ่มไปเลยไปข้างหน้า
คู่ที่ 41 นะครับ คู่ที่ 41 และคู่ที่ 42 วัดโบสถ์ยูไนเต็ดกับตลาดดาวจูเนียร์นะครับ คู่ที่ 41 วัดโบสถ์ยูไนเต็ดกับตลาดดาวจูเนียร์คู่ที่ 42 โรงเรียนไตรมิตรวิทยากับ AC Academy A รายงานตัวครับ
เร็ว ทำอะไรทำทำอะไรทำ ให้ได้คืน เล่นใหม่
ช้อนไล่ลูก ดู
เยี่ยม
ดีดี
พุ่งเอา เยี่ยม
เห็นปุ๊บให้ลึกเลย
ช้อนเล่นเปีกช้อนเล่นเปีก
ไปเล่นหน้าไปลูก
ไปเล่นหน้าเลยเก็บบอลด้วย
ช้อนเล่นเปีกลูก
เดิน
ฮัลโหล
เรียกบอลเรียกบอลมาวิ่งหานั่นแหละเอาบอลเลย
เดิน ถอยดิ ไปหลังดี เออ พร้อม
อุ้ย
โอ้ ตันอยู่หลังเขา เดินดิ มากูบอกคู่ตอนหลังอีก
พี่กิม
ไป
พี่ใหม่ทำดี
ไล่บอลเลย
เดี๋ยวดิ ดีมาก
เยี่ยมตัน คู่เหมือนเดิม หาคู่ให้เจอ พี่ใหม่พี่ใหม่ พอ คู่ใครนี่ไงไอ้เดียว
ช้อนฉีกลูกช้อนฉีกลูก
เปลี่ยนเอาแทงแทงตัว
เล่นกว้างๆลูก
ช้อนฉีกหาช้อนปีก
ต่อยูเค
ช้อนฉีกหาบอล
เล่นต่อ
เยี่ยม
เอา
ไป
เอาพอ
เอ๊
ไปทำ
เข้าก่อนเข้าก่อนเข้าก่อน
ตันถอยหน่อย ตันถอยหน่อย ปามปามปามมึงอยู่โซนสองปาม ไม่
ชอนดูตัวนอกชอน
เซนเตอร์นะเซนเตอร์นะเล่นเซนเตอร์นะเล่นตำแหน่งให้ถูกนะ น้ำตรงนี้นะไปเร็วเร็วเร็ววิ่งเร็ว
ช้อนเชียร์เดี๋ยวลูกช้อน
อ้าวโอ้ย
โอ้เหมือนเดิม โอ้
ไม่เขา
โอ้
ต้องออกข้าง รับบอล ชอนเข้าไปตรงกลางเยอะไป
ดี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 เอาไหมเอาไหม
ซ้อมก่อนสิลูก ไม่ต้องเร่งลูก
ไม่ประธานพอกักแค่นี้พอกักพอ พอดิ
ช้อนช้อน
เขาได้แล้วเขาได้แล้ว
กว้างกว้างไม่เข้า
พี่ดาว
เดินเลย
พี่เร็วพี่มึงเร็วกว่า
เดินพร้อมกันเดินพร้อมกัน เทแดนบนเลยพี่ไม่เล่นแดนเราเล่นแดนบน หาคู่เจอ
เล่นปีกไม่หุบเข้าไปลูก
ไอ้เติ้ลตัวนี้
ใช่เราไม่ออกบอลออกไกลออกไกลไม่ได้
ไป เดิน
เยี่ยม
สอนต้องฉีกลูก เอาล้อเรียกเลยลูก
อะไรไม่ได้เล่นแทนเปลี่ยนเล่นแทน
วัดโบสถ์ยูไนเต็ดนะครับกับตลาดดาวจูเนียร์สนาม1นะครับ
เรียกบอลลูกเรียกบอล
โรงเรียนไตรมิตรวิทยากับ AC Academy สนาม2นะครับ
เยี่ยม โอ้ยไอ้ปาล์มดวงพ่อมึงยังไม่เสียตังค์ว่ะ
วัดโบสถ์ ยูไนเต็ดกับตลาดดาวจูเนียร์สนาม1นะครับ
ไม่ได้นั้นลุ้นนะกู
โรงเรียนไตรมิตรวิทยากับ AC Academy สนาม2นะครับ
ต้องขยับมา
เยี่ยม ไอ้ปาล์มมึงมีสติ
ไปเล่นตัวหน้ามึงเล่นตัวหน้า เดิน เดิน
มามา
เดิน
ต่อบอลลูกต่อบอลไปช้อนหนูต้องฉีกเหรอ
เยี่ยม
ถอยหน่อยนึง
คุ้ม
เอา
ปาล์มเข้า เยี่ยม อุ้ย ถอยมางี้ ทำอย่างนี้
ไปเข้าไปพี่
ไปลูก
คู่หน้านะตัวหน้านะพี่ เดิน เดินคู่ใครเนี่ย ข้างใคร ทีเดียวทีเดียวบนเลยบนเลย
เก็บเลยเก็บเลย
ตั้งฉีกไป
ระวัง ขอโทษเพื่อนด้วยลูก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่ดอนพี่ดอนเล่นเร็ว
สนามที่2ครับนักกีฬายืนขึ้นเลยครับไปสนามได้เลยสนามที่2เหลือเวลาอีกไม่ถึงนาทีครับ สนามที่2เดินไปได้เลยครับ
เยี่ยม